รามเสตุ สะพานพระราม
รามเสตุเป็นพื้นที่แนวชายฝั่งหินปูน ระยะทางประมาณ 48 กิโลเมตร ลักษณะแคบยาวแล้วก็ทอดตัวเหมือนสะพาน
อืม
ตรงนี้เนี่ยถามว่าคนสร้างหรือว่าธรรมชาติสร้างเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มันเชื่อมระหว่างเกาะปัมบันหรือราเมศวรัมเนี่ยชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของมลรัฐทมิฬนาฑูอินเดีย กับชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะศรีลังกา ซึ่งหลักฐานทางภูมิศาสตร์เนี่ยเขาบ่งชี้ว่าพื้นที่สะพานธรรมชาติดังกล่าวเนี่ยเคยเป็นส่วนที่ดินแดนอินเดียติดต่อกับดินแดนศรีลังกา
อืม
ปัจจุบันถ้าเราไปดูสภาพตอนกลางของรามเสตุเนี่ยที่พ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยมันขาดเป็นห้วงๆนะดูเหมือนหมู่เกาะเล็กๆ แต่ว่า
อืม
ถ้าเรามองจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นเลยครับชัดเจนเหมือนสะพานที่สร้างด้วยมือมนุษย์เลยอ่ะ
รามเสตุเป็นชื่อเรียกที่ได้จากปกรณัมฮินดูนะแต่ชื่อภาษาอังกฤษของแนวชายฝั่งนี้เนี่ยเขามักเรียกกันว่า
ครับ
Adam's Bridge
เรื่องรามเสตุเนี่ยเกี่ยวข้องกับรามายณะเนี่ยในกันที่เขาชื่อว่ายุทธกันตรงนี้คือหมายถึงบทตอนแห่งสงคราม
อืม
คือเหตุการณ์ตอนนี้เขานิยมเรียกกันว่าเสตุพันธนำหรือว่าแปลตรงๆว่าผูกสะพาน ถ้าเทียบกับรามเกียรติ์ของไทยเนี่ยตอนนี้คือตอนสำคัญที่เราเรียกกันว่าจองถนน รามเกียรติ์ของไทยเนี่ยบอกว่าก่อนพระรามจะจองถนนเนี่ยท่านก็ปรึกษากับพลวานรก่อนแหละว่าเนี่ยประสงค์จะยกไปรบกับทศกัณฐ์ที่เกาะลังกาเนี่ยมันมีทะเลคั่นอยู่จะเคลื่อนพลไปยังไง
อืม
พวกวานรเนี่ยก็ขันอาสาว่าจะทำวิธีต่างๆกันนะครับบางตัวเนี่ยก็บอกจะโน้มยอดพระสุเมรุลงมาเป็นเส้นทางแล้วบางตัวเนี่ยถึงขนาดว่าจะวิทะเลให้แห้งเลยนะ
อืม
แต่ทีนี้มีวานรชื่อชัมพูวราชครับทูลว่าความคิดต่างๆที่วานรหลายตนเสนอมาเนี่ยดูเป็นการฉาบฉวยนะไม่สมพระเกียรติยศดังนั้นเพื่อจะให้พระเกียรติยศของพระรามเนี่ยปรากฏอยู่ชั่วฟ้าดินสลายก็ควรจะใช้หินทีละก้อนเนี่ยถมสร้างเป็นถนนข้ามทะเลไป
อืม อืม
นอกเหนือจากตำนานที่กล่าวมาเนี่ยเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รามเสตุเนี่ยยังคงเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าสะพานเนี่ยจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือสร้างโดยมนุษย์ก็ตามเนี่ยปัญหาหลักของมันครับคือสะพานเนี่ยทอดตัดผ่านทะเลแบ่งชายฝั่งสองด้านออกจากกันซึ่งมันทำให้การสัญจรไปมาเนี่ยระหว่างสองฝั่งมันเป็นไปอย่างยากลำบากก็มีผู้เล็งเห็นว่าอ้าวถ้าเรือเนี่ยสามารถข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งนี้ได้แล้วเนี่ยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจก็จะตามมาอย่างมหาศาลถึงกับมีผู้เสนอเนี่ยว่าให้ทำลายรามเสตุบางส่วนเจาะเป็นช่องเนี่ยเป็นคลองอ่ะพอจะให้เรือสัญจรไปมาได้
อืม ที่ผ่านมามีความพยายามจากหลายรัฐบาลด้วยนะที่จะหาเส้นทางสัญจรผ่านรามเสตุเนี่ยซึ่งก็ไม่ง่ายเพราะเป็นเรื่องที่กระทบความศรัทธาของประชาชนหลักฐานน่าสนใจที่ค้นพบด้วยวิทยาการสมัยใหม่
ครับ อืม อืมครับ อืม ครับ
หินที่อยู่ด้านบนเนี่ยเฉพาะความยาว
อืม
48 กิโลเมตรของรามเสตุนั้นเนี่ย หินเหล่านี้มีอายุประมาณ
อืม
7,000 ปีนะคุณนัทในขณะที่พื้นทรายใต้หินดังกล่าวมีอายุประมาณ 4,000 ปีซึ่งนับว่าผิดธรรมชาติทางธรณีวิทยามากที่สิ่งที่เก่าแก่กว่าจะอยู่เหนือสิ่งที่อายุน้อยกว่าได้เว้นแต่จะมีผู้เอามาวางทับไว้เท่านั้นน่ะ
ครับ อืม ครับใช่ อืม
ดังนั้นความเชื่อที่ว่าพระรามได้จองถนนนี้ไว้ก็ฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาทันทีเลยแหละและหากเป็นเช่นนั้นจริงผู้ใดจะกระทำการรบกวนโครงสร้างของแนวหินดังกล่าวก็เท่ากับเหยียบย่ำศรัทธาของผู้คน
ครับ